กราบนมัสการท่านพระอาจารย์สุวิทย์ ชินวโร พระครูบาไก่ และสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ YouTube ช่อง Konluk lamchee ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้ ผมขอนำพาทุกท่านมาติดตามรับชมประมวลภาพวิดีโอ โดยเมื่อวันที่ 7 กันยายน 2564 ที่ผ่านมา ท่านพระอาจารย์สุวิทย์ ชินวโร พระครูบาไก่ รับกิจนิมนต์ของญาติโยม โดยคุณนำพล คุณภัทรภร ดารา ผู้บริหารในเครือ 3P Group บริษัท ภัทรพรพล จำกัด และบริษัท รัตนภูมิพล จำกัด ซึ่งโดยกิจนิมนต์ในครั้งนี้ได้มีผู้บริหารพร้อมด้วยหัวหน้างานและพนักงานได้จัดพิธีทำบุญถวายเพล ถวายสังฆทาน พร้อมด้วยปัจจัย ณ สำนักงานสาขา 2 บ้านไผ่ ขอนแก่น เลขที่ 92 หมู่ 6 ตำบลหัวหนอง อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น โดยได้นิมนต์พระสงฆ์จำนวน 5 รูป จากวัดป่าปฐมเทวาราม ตำบลสวนหม่อน อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น เพื่อรับฉันภัตตาหารเพลในการกิจนิมนต์ครั้งนี้ เพื่อความเป็นสิริมงคล และเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงานในหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ภายในองค์กร จากการร่วมทำบุญถวายภัตตาหารเพลในครั้งนี้ พระครูบาไก่ได้อวยพรให้ทุกท่านได้ประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่กิจการงานและองค์กรต่อไป สาธุ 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 อนุโมทามิ